ก็ขอบคุณพุทธนะครับ <clears throat> จริงๆการอยู่ใน บี เอ็น ไอ เนี่ยข้อข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้เราเข้ามาได้เรียนรู้นะครับ เรื่องของการ training ว่า ทำไมเราจะทำทำธุรกิจถึงจะเติบโตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเชิญแขกก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ เป็นของขวัญของ chapter นะครับทำให้ผู้ประกอบการนะครับ ภายนอกแล้วก็ที่เป็นสมาชิกที่เป็น member ของ chapter เองได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยน นะครับ ธุรกิจกันนะครับ และการเชิญแขกเองนั้นนะครับ ผมในในในความรู้สึกผมเองนะครับ ผม มีความรู้สึกว่าเราจะได้มอบโอกาสเพื่อนๆที่อยู่ข้างนอกที่ไม่รู้จักกับ บี เอ็น ไอ นะครับ ได้มารู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือว่าธุรกิจขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะครับ ได้มา อ่า matching กันนะครับ มินั้นเนี่ยเรื่องของการเชิญแขกผมคิดว่านะครับ และผมก็เข้าใจว่าการเชิญแขกเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่ บี เอ็น ไอ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ และวันนี้ก็ได้เชิญอย่างต่อเนื่องนะครับ เชิญทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็อีกสามท่าน ในสามท่านนี้ก็คิดว่าได้เข้าเป็นสมาชิก บี เอ็น ไอ สองท่านอย่างแน่นอนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจว่า คนที่เราไปเชิญ เขาจะไม่มา เราแค่บอกว่าวันนี้มันเป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโต นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านคิดในมุมบวกนะครับว่า เชิญครั้งหนึ่งเขาไม่มาให้เชิญครั้งที่สองนะครับ ความพยายามนะครับ ที่เรามอบให้เขานะครับ หน้าที่เราก็คือทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด แล้วคุณก็จะได้พบกับแขกที่เข้ามาเป็น visitor ให้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ยิวชอบที่พี่ยิวพูดว่าเป็นของขวัญเนาะเหมือนวันนี้พี่ยิวได้เอาของขวัญมาฝากเพื่อนๆนะคะแล้วก็พี่ยิวก็ได้เอาของขวัญไปฝากบุคคลภายนอกด้วยที่เขาจะได้รับโอกาสทางธุรกิจดีๆแบบนี้เนาะค่ะขอบคุณพี่ยิวมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ ต่อไปนะ